สวัสดีครับ The Action Figure Hub นะครับ วันนี้จะแนะนำตัวนี้ครับ Action Figure ตัวใหม่ล่าสุดจากซีรีส์หมัดดาวเหนือนะครับ โดยค่ายที่ทำค่ายเดียวกับ JoJo Bizarre Adventure นะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่า JoJo ล่าข้ามศตวรรษนะครับ figure ตัวนี้เป็นของค่าย Mandigos นะครับ ที่เราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ รหัสตรงนี้ จะเขียนว่า SAS นะครับ Super Action Statue นะครับ ก็คือสุดยอด Action Figure แบบรูปปั้นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมได้มาตัวแรกนะครับ Raoh นะครับ กล่องด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะให้ดูกล่องด้านหลังก่อนนะครับ กล่องด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ จะแสดงให้เห็นว่า Raoh ตัวนี้สามารถที่จะจัดท่าจัดทางแบบไหนได้บ้างนะครับ หัวก็มีให้เปลี่ยน2หัวนะครับ มือก็แถมให้มาทั้งหมด6คู่นะครับ พร้อมกับ effect part ตัวนี้นะครับ แล้วก็ stand นะครับ ตามขนบธรรมเนียมของค่ายนี้นะครับ ค่ายที่เคยทำโจโจ้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู detail รายละเอียดของตัว Raoh ตัวนี้กันนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าถึงรายละเอียดของตัว Action Figure ตัวนี้นะครับ ผมจะเปิดให้ดูข้างในก่อนนะครับ เพราะว่าผมเผอิญว่า unbox มันไปก่อนนะครับ ฉะนั้นจะเปิดให้ดูข้างในก่อนว่าเขาถาดที่ให้มาข้างในเนี่ยจะมีกี่ถาด มีถาดแบบไหนเอามาให้กันบ้างนะครับ ก็เปิดออกมานะครับ ข้างในก็จะมีคำพูดเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งผมก็คงอ่านไม่ออกหรอกนะครับ ก็ข้างในก็จะเป็น3ชั้นนี้นะครับ ถาด3ชั้นอย่างนี้นะครับ ถอดมาแล้วนะครับ ชั้นแรกก็จะเป็นเบ้าที่ใส่ตัว Raoh ตัวนี้มานะครับ ตัว Raoh ตัวนี้จะใส่จะนอนมาในถาดอันนี้นะครับ แล้วก็เปิดมาชั้นบนสุดนะครับ ซึ่งผมยังไม่เคยเอาออกมาเลย นี่ก็คือหัวอีกหัวหนึ่งของ Raoh นะครับ จะเบลอไหมครับ หัวอีกหัวนึงของ Raoh เป็นหัวอ้าปากนะครับ ซึ่งจะมีแถมมาให้ นะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกในกล่องด้านหลังก็คือจะมี Effect Part นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะ เกาะกับมือนะครับ จะเกาะกับมือกำปั้น นะครับ ซึ่งเอาออกมา ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้นะครับ จะ มีรู อยู่ตรงนี้นะครับ จะมีรูตรงนี้ ก็คือ จะต้องถอดมือของ Raoh ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ ใส่มือตัวนี้เข้าไปแทน นะครับ ซึ่ง การถอดก็ง่ายๆ ถอดออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปเลย นะครับ จะใส่รวมๆให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เป็น Effect Part ที่ให้มานะครับ ก็ ผมคงไม่ค่อยได้ใช้ Effect Part ตัวนี้ สักเท่าไหร่นะครับ ก็คือ ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนมือที่ให้มาก็จะมี ที่ติดอยู่ที่ตัวเนี่ยมี2คู่มีอยู่คู่หนึ่งนะครับ ก็คือซ้ายขวาแล้วก็มีมาให้อีก2คู่นะครับ ส่วนถาดชั้นที่2ก็จะเป็น คู่มือ นะครับ ซึ่งจะบอกว่า มันจะขยับยังไง เอี้ยวตัวไปทางไหนได้นะครับ เราต้องศึกษาคู่มือตลอด นะครับ ต้องศึกษาคู่มือให้ดีก่อนว่ามันควรจะขยับยังไง ไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับ Action Figure ได้นะครับ ครับก็ถาดล่างสุดนะครับ ก็จะเป็น Figure Stand นะครับ เหมือนของโจโจ้เลย เป็น Figure Stand ใสๆแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้มาในซอง มาในแพ็กเกจอย่างนี้นะครับ ก็ เหมือนของโจโจ้เปี๊ยบนะครับ ก็ เราสามารถฉีกออกได้อย่างนี้นะครับ สามารถฉีกออกได้อย่างนี้ ก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนของโจโจ้ไม่มีผิดเพียงแต่ว่า ผมขอดูนิดนึงนะครับ เหมือนกันเลย เหมือนของโจโจ้เลย เพียงแต่ว่าของโจโจ้เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้อาจจะเป็น ชื่อของโจโจ้นะครับ แล้วก็เป็นเสา มาให้ เสา stand มาให้ นะครับ ซึ่งเราก็จะประกอบก็จะ เห็นรูตรงนี้ไหมครับ รูตรงนี้ เราก็จะเอา ด้านนี้ใส่เข้าไป แต่ว่า ตอนที่เราใส่เข้าไปเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับ ผมเคยทำ stand ตัวนี้หักมาแล้ว นะครับ ก็จะเอามาประมาณนี้ นะครับ แต่จริงๆแล้วตัว Raoh ตัวนี้ มันค่อนข้างที่จะ ยืนได้ด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วนะครับ เป็น figure ที่ ค่อนข้าง ดีอยู่ นะครับ มี balance มีสมดุลของเขาดีอยู่แล้วนะครับ สามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ เดี๋ยวเราจะมาดู detail กันแล้วนะครับว่า detail ของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับ คราวนี้เรามาดูกันที่ตัวของ figure Raoh นะครับ ดูที่ส่วนหัวก่อน ส่วนหัวของเรา Raoh เมื่อกี้ผมไม่ได้เอาออกมาจากถุง นะครับ ผมจะเอาออกมาจากถุงให้ดู นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ หน้าเป็น หน้าอาปากอย่างนี้นะครับ ทำออกมาได้สวย นะครับ ปั้นออกมาได้สวย สวยที่สุดเท่าที่เคยมี Action Figure ออกมา ของซีรีส์นี้เลยนะครับ ส่วนมือ ที่อยู่ในถาดต่างๆเหล่านี้นะครับ มือที่อยู่ในถาดต่างๆเหล่านี้ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะ เปลี่ยนมือ ไม่ให้เป็นมือกำนะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมบอกก็คือ เราก็เอามือ ใส่เข้าไปตรงเนี้ย แกนตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นแกนตรงๆเนี่ยมันจะใส่ได้ง่าย นะครับ ใส่ได้ง่าย มันไม่เป็นเหมือนตุ่มๆเหมือน figure ตัว อื่นๆนะครับ อย่าง Hot Toy จะเป็นเหมือนปุ่มๆอยู่ เข้าใจแล้วว่าเขาต้องไม่เขาต้องการไม่ให้มันหลวมมันหลุด แต่ว่าใส่อย่างนี้มันก็ง่ายดีนะครับ หมุนเล่น มันก็ ถนัดมือดีนะครับ ส่วนผมเนี่ยถ้าตัว Raoh เนี่ยผมชอบ ที่เป็น มือกำผมก็จะใส่มือกำเอาไว้ นะครับ เดี๋ยว เราจะมาดูจุดขยับต่างๆของ Raoh ตัวนี้กันนะครับ ครับเราก็มาดูรายละเอียดของตัว Raoh ตัวนี้นะครับ ดูหน้า การปั้นหน้า ทำออกมาได้สวยมากนะครับ ลายเส้นเหมือนใน comic เลย เท่าที่ผมเคยเก็บมานะครับ Raoh ไม่ว่าจะเป็นของไคโดโยหรือว่า ของ Revoltech ก็ตามนะครับ ยังปั้นได้ไม่สุดยอดขนาดนี้เลยนะครับ ก็ ดูลักษณะการปั้นหน้าดูรอย ริ้วรอยของ การขมวดคิ้วตรงนี้นะครับ สีหน้าแววตา นะครับ ชุดเกราะลงสีได้สวยมากนะครับ เสียงเดียวผมไม่ค่อยชอบตรงนี้ ตรงรูตรงกลางหลังเนี่ย แต่ผมก็เข้าใจแล้วว่าตรงเนี้ยเขาต้องให้มีรูเอาไว้ เพราะว่าจะได้เสียบเข้ากับตัวฐานของเขาได้นะครับ แต่ว่า ก็นั่นแหละ อีกนั่นแหละ ผมก็ยัง รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้อีกที่หนึ่งที่ผมขอตินิดนึงนะครับ ตรง ช่วงเอวตรงนี้มัน หลวมไปนิดนึงนะครับ เข้าใจแล้วว่าเขาทำเนี่ยเพื่อที่จะได้ขยับตรงนี้ได้ จะได้ไม่ติดขัดไม่จะได้ไม่ฟิกเกินไป แต่ว่า มันดูจะหลวมไปสักนิดนึงนะครับ สำหรับตัวข้อต่อต่างๆนะครับ ก็ ช่วงขานะครับ จะได้ยินเสียง เห็นไหมครับ ขายกได้ขนาดนี้นะครับ ก็จะลื่นๆนิดนึงนะครับ จะลื่นๆนิดนึง นะครับ แต่ว่า งานปั้นอะไรเนี่ยทำมาได้ดีนะครับ คิดว่าถ้า ตรง เข่านี่ก็จะเป็น จอยขยับได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี ตรงช่วงนี้อีกที่หนึ่งที่ขยับได้นะครับ คราวนี้มาดูช่วงของ ขาตรงนี้นะครับ ขาตรงนี้ที่เขาจะบั้งเอาไว้ตรงนี้นะครับ เป็น เหมือน เนี่ยให้ขยับได้นิดนึงนะครับ เห็นไหม นะครับ จะขยับได้แล้วก็ เข่าก็งอได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ ตรงแขน ขยับได้ขนาดนี้ ตรงไหล่เนี่ยเขาจะผลักให้มันลงมาได้ประมาณขนาดนี้นะครับ แล้วก็ผลักขึ้นไปได้ นะครับ เพื่อให้มันขยับได้ค่อนข้าง อิสระมากขึ้น ตรงท้องช่วงท้องนะครับ ช่วงท้อง ก็ขยับได้ประมาณนี้นะครับ คอเนี่ยหมุนได้ แต่ว่าด้วย detail ของเขาเนี่ย ตรงข้างๆเนี่ย ตรง ด้านผมเนี่ยเขาเป็นพลาสติก PVC นะครับ มันก็เลยจะติดติดขัดขัดหน่อยนะครับ ทางที่ดีก็ไม่ต้องไปขยับมันเยอะนะครับ เพราะถ้ามันรูดไปรูดมามันจะครูดเอาสี เพราะ สีตรงที่เขาระบายไว้ออกนะครับ เพราะสีของเขาเป็นการลงด้วย airbrush ถ้าเกิดมันเป็นรอยถลอกเนี่ยต้องส่งซ่อม ครับ ถือว่าต้องซ่อมเอง โดยใช้ airbrush ซ่อมนะครับ เพราะว่าเขาจะไล่มาตามกล้ามเนื้อ เห็นไหมครับ ไล่ airbrush มาตามกล้ามเนื้อนะครับ ก็ ถือว่าเป็น action figure ที่ สวยงาม นะครับ ควรค่าแก่การเก็บ ผมในความรู้สึกผมคิดว่า ผม มีตัวเคนชิโร่ของ Revoltech แล้วก็มีตัวเคนชิโร่ไคโดโย ทั้งไคโดโย ชุดแรกที่ออกมาเลยนะครับ เดี๋ยว มีเวลาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ เอาตัว Raoh ตัวนั้นตัวของยุคนั้นนะครับ Revoltech มารีวิวให้ดู ผมว่าตัวนี้สวยที่สุดแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ผมได้มาก่อนที่ จะ pre-order Kenshiro ไปในล็อตที่ 2 เดี๋ยวผมจะรอ Kenshiro นะครับ แล้วก็จะลองมารีวิว Kenshiro ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่า งามที่สุดแล้วเท่าที่ เคยผลิต Action Figure ออกมานะครับ ความสูงเนี่ยตอน ที่ผมวัดเนี่ยทั้งตัวนะครับอันนี้เป็น Action Figure ขออนุญาตนะครับ ผมจะวัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดขนาดของเขาให้ดูนะครับ ถ้าจากเท้าเลยเนี่ย นะครับ ถ้าจากเท้าของเขาเลยเนี่ย นะครับขยับกล้องนิดนึงนะครับ ถ้าจากเท้าของเขาเลยเนี่ย ปึ๊บขึ้นมาเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบ9เซนโทษทีครับเกือบเกือบ9นิ้วนะครับเกือบเกือบ9นิ้ว จริงๆแล้วในซีรีส์นี้เนี่ยน่าจะเป็น action figure สูงประมาณ 7 นิ้ว นะครับเคนชิโร่เนี่ยน่าจะสูงประมาณ 7 นิ้ว ตัวนี้เป็นตัวที่สูง กว่าเคนชิโร่นะครับ เป็นร่างยักษ์กว่าเคนชิโร่ชั้นตัวนี้ประมาณเกือบ 9 นิ้วนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าพูดถึงการที่เราจะเก็บซีรีส์นี้ไว้นะครับ Action Figure ซีรีส์นี้ไว้สัก ตัวหนึ่งหรือว่าสัก ชุดหนึ่ง ผมก็แนะนำว่า ไม่ว่าจะเป็น Medicom ชุดผ้า หรือว่าไม่ว่าจะเป็น Revoltech หรือว่า Kaidoyo ที่เคยทำมานะครับ ผมคิดว่า ของ Mandigos เนี่ย Perfect สุดแล้วนะครับ ถ้าเป็นคะแนนเต็ม 10 มาผมให้ 9 เลย นะครับ 9.5 เลย นะครับ เพราะผม ค่อนข้างที่จะ พึงพอใจกับคุณภาพและงาน ของค่ายนี้มาก แต่ราคาอาจจะ สูงไปสักนิดนึงนะครับ ราคาอาจจะสูงไปสักนิดนึง ซึ่งมันก็น่าจะเป็นธรรมดาของในยุคนี้นะครับ แอบแรงไปนิดนึง ราคาแอบแรงไปนิดนึง แล้วก็ ทางที่ดีเนี่ย ผมไม่แนะนำให้เสียบ ก้านฐานกับตัวเนี่ยเสียบเข้าเสียบออกบ่อยๆนะครับ เพราะมันจะทำให้ อาจจะทำให้รูตรงนี้สึกได้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าก้านฐานเนี่ยมันดูบอบบางกับตัวเนี่ยน้ำหนักตัวของ Raoh เนี่ยตัวเนี้ยมันจะหนัก กว่า นะครับ มันอาจจะทำให้ถ้าตั้งๆไปแล้วเนี่ย ฐานตรงนี้มันอาจจะ อยู่ๆไปในอากาศบ้านเราร้อนเนี่ยมันจะ กรอบแล้วมันจะหักได้นะครับ มันจะแตกแล้วมันจะหักนะครับ ส่วนตัวก็ แนะนำนะครับสำหรับแมดิกอสชุดนี้นะครับ เดี๋ยว โอกาสหน้า ได้เคนชิโร่มาแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมได้ pre ตัวจากิไปแล้ว แล้วก็ตัวที่จะออกในอนาคตเนี่ย เท่าที่เห็น ต้นแบบมาแล้วก็จะมีเรหรือว่าเรอีนะครับหมัดกระเรียนใต้แล้วก็ซาวเซอร์นะครับหมัดจักรพรรดิก็ สุดท้ายนี้จริงๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเล็กๆของเราด้วย แล้วก็ช่องเล็กๆของเราด้วย The Action Figure Hub นะครับ โอเคครับ ก็ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ